สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาดูแลเด็กกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแลกันเลย โอ้ น้องเป็นอะไรหรือเปล่านะ แม่ฮะ ผมปวดทิ้งช่องฮะ อ้าว โอเค โอเค เดี๋ยวแม่พาไป โอ้ <laughs> ลองหมุน ชึบ เช็ดก้นให้น้องดีกว่า เย้ ต่อมาก็ล้างมือนะคะทุกคน ไปกันต่อเลย เดี๋ยวพาน้องเปลี่ยนแพมเพิร์สก่อนนะคะทุกคน ชึบ <laughs> แม่เปลี่ยนแพมเพิร์สให้ผม <laughs> เย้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 ขอบคุณครับ คุณแม่ โอเค อ่ะอ่ะอ้าว อ๋อ ขอโทษด้วยนะทุกคน เมื่อกี้เราค้าง เดี๋ยวเราจะป้อนอาหารให้น้องนะคะ ชึบ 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 อุ้ย อุ้ย ทุกคนเราทำน้องเปื้อน โอ้ ขอโทษ สงสัยแม่ป้อนเร็วไปหน่อยนะลูก แม่ขอโทษนะ <laughs> แม่ขอโทษ ไม่เป็นไรครับแม่ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการป้อนนมให้น้องนะคะ <laughs> อึบ งำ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  อร่อยจังเลยครับแม่ งำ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  อร่อยมากๆเลย อ่ะ อีกอันหนึ่งลูก อึบ เก่งมากเลยลูก ไป ตอนนี้นะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ พาน้องไปอาบน้ำ โอเค อุ้ย น่าสงสาร น่าสงสารจัง เย่ โอ้ ไม่นะ น้องอยากแปรงฟัน เราต้องพาน้องไปแปรงฟัน ครับ ใช่ครับแม่ ผมอยากแปรงฟันมากเลย มาแปรงฟันกันดีกว่า เย่ขอบคุณครับแม่ ฮ่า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 โอ้เดี๋ยวเราจะพาน้องไปห้องสมุดกันนะคะ แม่ปล่อยผมก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะอ่านนิทานเจ้าหญิงกันนะคะทุกคน โรโย โอ้ น่ารักมาก อ้าว น้องเหนื่อยก่อนซะแล้วยังไม่ทันได้อ่านเลยน้องเหนื่อย เดี๋ยวเราจะพาน้องไปนอนกันนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราจะพาน้องไปนอนกันนะคะ โอ เอ โอ เอ โอ เอ อุ๊ย โอ เอ ผมผ้าให้น้อง <laughs> โอ้แม่ฮะผมป่วยอ่ะ อ้าวเหรอลูก ขอเวลาตัดสินใจแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อ้าวแม่ฮือฮืออย่าทิ้งผมฮือฮือ ฮือฮือแม่ขอโทษนะลูกฮือฮือฮือเดี๋ยวนะอุ้มหนูได้ไหมเนี่ยแม่ฮะผมหิวแล้วก็อยากเข้าห้องน้ำมากเลยฮะ เดี๋ยวแม่พาไปนะจ๊ะ ผมไม่รักแม่แล้ว <sighs> เดี๋ยวเอานมให้น้องกินก่อนนะคะทุกคน อึบ โอ้แพมเพิร์สน้องเปื้อน โอ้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 อร่อยจัง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องอ้วก ทุกคนน้องอ้วก โอ้สงสารน้อง <laughs> ฮือฮือเราก็ต้องป้อนนมให้น้องก่อน <laughs> มาเดี๋ยวเราจะพาน้องไปทานข้าวกันนะคะทุกคน ไป let's go ยำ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 โอ้ไม่นะไม่นะ ไปทุกคน พาน้องทำอะไรต่อดี <laughs> เฮ้อแล้วเราก็จะพาน้องไป เราจะพาน้องไปเปลี่ยนแพมเพิร์สกันนะคะทุกคน เย่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อ่ะ ปล่อยน้องแล้วกัน โอเคค่ะทุกคน ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ part นี้สนุกมากเลยนะทุกคน <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ